เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นเหตุนำสุขมาให้ การแสดงสัทธรรมเป็นเหตุนำสุขมาให้ ความสามัคคีของหมู่เป็นเหตุนำสุขมาให้ ความเพียรของคนที่สามัคคีกัน เป็นเหตุนำสุขมาให้
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เธอกลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้เราได้รับโอกาสดีงาม มาอยู่ที่นิรวาณสถานโพธิกำจร ที่ที่สงบเย็นที่ที่ปัญญาขจรขจายไปในทุกทิศ วันนี้เป็นโอกาสแห่งอาสาฬหบูชา ก็เลยจะมาขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ ได้ ชี้แนะบอกสอน เล่าเรื่องราวความเป็นมาของอาสาฬหบูชาเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ในโอกาสวันอาสาฬหบูชาเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ มีขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าถ้าวันเกี่ยวกับพุทธศาสนาโดยตรงสากลเนี่ยจะมีอยู่วันเดียว คือวันวิสาขบูชา ความเป็นชาวพุทธ และความเป็นคนไทยเนี่ยมีข้อรายละเอียดที่มีศรัทธาในทางศาสนาสูง จึงให้เกิดการกำหนดวันสำคัญขึ้นมาอีกวันหนึ่งคือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็น วันที่ หมายถึงชื่อเดือน คือเดือนอาสาฬหะ ซึ่งเดือนสำคัญสำคัญในศาสนาเนี่ยก็จะมีอยู่3เดือน คือเดือนวิสาขะวันที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็เดือนอาสาฬหะคือวันที่พระเจ้าได้เกิดการแสดงธรรมครั้งแรก และก็วันที่เกิดเหตุการณ์อันชวนประทับใจคือวันที่มีพระภิกษุ ได้พร้อมใจกันมาพบปะในวันที่สวยงามคือพระจันทร์เต็มดวง เป็นจำนวนหมู่กลุ่มใหญ่ ซึ่งในเหตุการณ์อย่างนั้นจึงเป็นเหตุการณ์ที่ชวนจดจำก็คือวัน15ค่ำเดือนมาฆะก็เลยเรียกวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นชื่อเดือนซึ่งพระพุทธองค์ได้ ทดลองให้เกิดการแสดงธรรม ซึ่งธรรมะที่พระองค์ได้ทรงค้นพบเนี่ย เป็นสิ่งที่ภายหลังจากตรัสรู้แล้ว ด้วยเนื้อหาที่มีความยากทำให้พระพุทธเจ้าเราเนี่ยเกิดความท้อก่อนเลยที่จะไม่น้อมไปในการขนขวายเพื่อจะสอนคน จนส่วนหนึ่งแห่งความเมตตาที่มองเห็น บุคคลเป็นอันมากที่ต้องการประสบสิ่งสำเร็จเช่นเดียวกับพระองค์แต่ยังไม่รู้วิธีการ และยังต้องเสียเวลาบางคนต้องไปทรมานตนไปตรากตามด้วยเนื้อตัวชีวิตทำด้วยชีวิตทุ่มเท แล้วก็ บางคนก็ต้องได้รับความทุกข์ทรมานจากการปฏิบัติที่ ไม่มีความเข้าใจในวิธีการที่ถูกต้องเนี่ย การมองเห็นคนเป็นอันมากที่ยัง ต้องการสิ่งที่ประเสริฐเช่นเดียวกับพระองค์ แต่ยังไม่ค้นพบวิธีการและยังมืดมนมืดมิดมองไม่เห็นทางมองไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเนี่ย พระองค์ก็เป็นผู้หนึ่งที่เคยผ่านความยากลำบากจนแทบเอาชีวิตไปทิ้ง และพระองค์ได้ค้นพบได้แล้วเนี่ยมุมแห่งความเข้าใจ ในตัวเองที่ต้องการสิ่งประเสริฐชนิดต้องเอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยเมื่อพระองค์รู้ได้ ก็ต้องมีคนที่รู้ได้เช่นเดียวกับพระองค์ด้วยเหมือนกันในโลกนี้มันมีคนด้วยกันหลากหลายก็จริงแต่ก็มีทั้งบุคคลผู้อินทรีย์แก่กล้าปัญญาบารมีเยอะ แล้วก็บุคคลที่มีอินทรีย์ระดับหย่อนลงไป ถึงจะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็อาจจะได้อะไรบ้าง พอมองอย่างนี้ค่อยมีความหวัง ที่จะลองแสดงธรรม ทีนี้การลองแสดงธรรมของพระองค์เนี่ยท่านก็ต้องนึกถึงบุคคลที่ท่านรู้จักมาก่อนเป็นสำคัญหรือคนที่มีบุญคุณหรือคนที่เชื่อถือพระองค์ คนที่เชื่อถือพระองค์เนี่ยก็ครูสองท่านที่พระองค์ได้เคยอยู่ร่วมด้วยก็คือ อาลาลดาบสและอุทกดาบสซึ่งสอนให้พระองค์ได้อรูปฌานขั้นที่7และขั้นที่8สองคนนี้ยอมรับในตัวตนพระองค์ว่ายอดเยี่ยม และบอกว่ามาเป็นครูเหมือนเราเลยมาเป็นครูด้วยกันเถอะนั่นแสดงว่านับถือเลย แต่พระเจ้าก็ พบว่า ครูสองท่านนั้นจากไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้ ฟังธรรมที่พระองค์ได้ค้นพบ ก็นึกถึงคนต่อไปที่เคยเชื่อใจพระองค์เฝ้ารอพระองค์มานานนั่นคืออัญญาโกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะเนี่ย เห็นพระองค์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เพิ่งเกิดใหม่ๆและมีความมั่นใจว่าพระองค์เนี่ย จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เป็นบุคคลผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยบุญญาธิการ ความเชื่อมั่นทำให้เขาเฝ้ารอแล้วก็เฝ้ารอจนกระทั่งได้ข่าวพระองค์ออกบวชขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันยิ่งยืนยันว่า สิ่งที่เขาคิดนั้นไม่ผิดพลาด และเมื่อพระองค์ได้ทรงแสวงหาการปฏิบัติเขาก็ตามฟังข่าวคราวและในท้ายที่สุดก่อน จะมาตรัสรู้เนี่ยเมื่อพระองค์ได้กำลังบำเพ็ญทุกขกิริยา เขาก็พาบุคคลที่ นับถือเขา มาด้วยกันกับเขา มาบอกว่านี่นะมีคนคนหนึ่งที่เราเชื่อแน่ว่าจะต้องค้นพบธรรมอันวิเศษ ก็พาอีก4คนมาด้วย พระเจ้าเนี่ย ด้วยความที่ ผ่านการปฏิบัติทรมานตนมาแล้วค้นพบด้วยชีวิตตัวเองว่าวิธีนี้ไม่ใช่ ถ้าเลยขีดนี้ไปก็คือตายแล้วเกินกว่านี้ก็คือตายเท่านั้นดังนั้นวิธีนี้ไม่ใช่ พอไม่ใช่ก็เลิกล้มการกระทำในแบบที่เขาเชื่อว่าเป็นวิธีที่ใช่ไปเสีย พอเลิกแล้วก็ต้องมีการฟื้นตัวเองให้คืนสู่ภาวะ อันปกติแข็งแรง แล้วเมื่อแข็งแรงดีแล้วก็ค้นพบวิถีทางที่บรรลุธรรมได้สำเร็จด้วยเวลาเพียง12ชั่วโมง ในขณะแห่งการกระทำเองเนี่ยใช้เวลาแค่12ชั่วโมงตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้า เมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทาง ก่อนเดินทางเสวยมุตติสุขอยู่49วัน ทบทวนสิ่งที่รู้จนมั่นใจมั่นคงจนอิ่มเต็มดีแล้วก็เริ่มเดินทางที่จะเอาธรรมะเนี่ยไปทดลองแบ่งปันให้กับอัญญาโกณฑัญญะเป็นเป้าหมาย ทีนี้อัญญาโกณฑัญญะเขาอยู่ไกลมากอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พระองค์ต้องเดินทางจากวันวิสาขะไปจนถึงวันอาสาฬหะ คือเดินทางจากเดือนวิสาขะไปจนถึงเดือนอาสาฬหะ ไปเจอครั้งแรกเนี่ย 5คนนั้นน่ะก็ยังมีข้อ ไม่ ยอมรับนับถือแล้วก็ไม่ให้ความรู้สึกเชื่อใจ แต่พระองค์ก็ได้กล่าววาจาให้พวกเขาได้ลองฟังพระองค์ก่อน นะพอพระองค์ไม่เคยมาเลยตลอดอยู่ร่วมกันมาพระองค์ไม่เคยบอกเลยว่าพระองค์บรรลุธรรมแล้ว ตอนนี้พระองค์บอกว่าเราบรรลุสิ่งที่ เราพึงประสงค์นั้นแล้วทำไมเธอไม่ฟังเราก่อนที่จะมาปฏิเสธ พอพระองค์กล่าวคำนี้พวกเขาก็เลยสงบฟัง แต่คนที่สงบฟังแล้วได้ประโยชน์แท้จริงคืออัญญาโกณฑัญญะ เพราะใจลึกๆเขายังเชื่อว่าพระองค์ต้องประสบความสำเร็จ การฟังด้วยใจที่เปิดเต็มที่เนี่ยจากการแสดงธรรมครั้งเดียว 5 คนเนี่ยมีปัญญาทุกคน แต่จิตที่เปิดรับเนี่ยไม่เท่ากันหรอก อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเปิดเต็มที่ เนี่ยแล้วก็เมื่อเปิดใจเต็มที่ก็ไหลไปในธรรมอย่างเต็มที่ การไหลไปในธรรมอย่างเต็มที่ทำให้มองเห็น ความจริงในเรื่องของธรรมที่เป็นแก่นเลยว่า โดยแท้จริงแล้วเนื้อตัวชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีเราและไม่ใช่ของของเรา ดังนั้นใครเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา พระองค์สามารถถ่ายทอดอริยสัจในการแรกให้พบ เรื่องราวของชีวิตและเห็นตามเป็นจริง และรู้ได้ว่าชีวิตเนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าของ และทุกสิ่งเป็นแต่ระบบธรรมชาติล้วนๆที่มีกฎเกณฑ์คือสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะต้องดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดเกิดต้องดับนั้นใครเกิดมาแล้วไม่แก่เจ็บตายเป็นไม่มี ธรรมะบทแรกทำให้อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเข้าถึงความรู้เรื่องเนื้อตัวชีวิต รู้เรื่องความไม่มีเรา แล้วก็รู้ว่าทุกสิ่งเกิดต้องดับ และถ้าจะดับต้องดับที่เหตุ การแสดงอริยสัจทำให้เขามีปัญญาเห็นธรรมในเบื้องต้นถูกต้อง และก็เข้าใจเลยว่าตัวเองจะหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองเป็นอมตะเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง เสียเวลาเปล่า ความเข้าใจอย่างนี้ทำให้เขาเกิดภาวะที่เหมือนได้ลืมตามองความเป็นจริงของโลก เขาเรียกว่าเกิดดวงตาเห็นธรรม ทีนี้เมื่อพระองค์เทศจบครั้งแรกเนี่ยอัญญาโกณฑัญญะฟังเข้าใจคนเดียว และความเข้าใจระดับนี้เข้าใจแค่เข้าถึงขอบเขตเบื้องต้นเท่านั้นคือเป็นพระโสดาบัน เบื้องแรกของพระอริยเจ้า แต่เข้าใจครั้งแรกเนี่ยสำคัญมาก เพราะทำให้พระองค์เนี่ย เกิดความมั่นใจแล้วว่าธรรมะเนี่ยคนฟังรู้เรื่อง และเมื่อได้เทศแล้วอัญญาโกณฑัญญะเข้าใจ พระองค์ก็เปล่งอุทานเลย โอ้อัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ อัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ มันเหมือนกับมั่นใจ ที่จะ สามารถพูดในสิ่งที่ตนคิดว่าคงจะมีคนฟังไม่รู้เรื่อง การแสดงธรรมครั้งแรกจึงเป็นจุดแรกเริ่มที่ทำให้พระพุทธองค์เนี่ยมีความมั่นใจที่จะประกาศธรรมนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่พระองค์แสดงธรรมครั้งแรก และก็เป็นวันที่เกิด อริยสาวกขึ้นมาครั้งแรกด้วยในวัน 15 ค่ำเดือนอาสาฬหะ ก็เป็นวันที่เราควรนึกถึงและก็มีตัวอย่างคืออัญญาโกณฑัญญะได้ เชื่อมั่นให้ดีเปิดใจให้กว้างฟังอย่างสงบเนี่ยก็พร้อมจะได้ประโยชน์จากธรรมของพระพุทธเจ้า
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ ตรัสรู้แล้วเห็นแล้วว่าธรรมะที่ค้นพบนั้นยากเหลือเกินแต่มี ความคิดหนึ่งนั่นก็คือว่า ถ้าพระพุทธองค์ทำได้ ผู้คนคนอื่นก็ทำได้ เพราะบุคคลมีหลายระดับ และที่สุดท่านอาจารย์ก็บอกเราว่าฟังอย่างเปิดใจให้กว้าง แล้วจะเข้าถึงในสิ่งที่ตรงนั้น ได้ เพราะฉะนั้นไม่เกินศักยภาพของความเป็นมนุษย์แน่นอนค่ะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลานะคะพรุ่งนี้เราจะยังอยู่ที่นี่แล้วก็ขอโอกาสท่านอาจารย์ได้สนทนาต่อในเรื่องของวันเข้าพรรษาแล้วกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
และมีฉัน เป็นกำลังใจ